สบายดีพี่น้อง คลิปสองพี่น้องเอ้ย สบายดี FC ทุกคนเนาะ ตอนมาแจกอันนี้พี่น้อง อันนี้สิเป็นส่วนเงินของหลวงลุงเพิ่นเหลือเนาะ อ่ะฮะ มา ลุงว่าก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ มาสบายดีป้าลุงนี่มาไว้ โอ้ย อ่ะน้องบ่ พ่อกับแม่ อ่ะ สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป้าลุง
เอานี่ก๋วยเตี๋ยวนี่ลูก หลวงลุงเพิ่นซื้อให้ เอาไว้กินเด้อ พ่อกับแม่ดำนา อยู่กับน้อง เอาน้องพี่น้องเอ้ย เด้นะ น้องผู้หนึ่ง ส่วนผู้หนึ่งก็นอนอยู่ในอู่นี้ ส่วนพ่อแม่คือเพิ่นดำนา ผู้ดำอยู่ลุ่มผู้ อันเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้เด้อ สองถุง ได้ยินอยู่บ่ <laughs> เออ แม่สิเพิ่นดำนาบ่ได้ลงไปดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ให้อันนี้ แล้วสิดำหมดเดือน 9 พุ้นแหละนาเรานี่
มึงว่าเดือนหยังก็เดือน 9 เลยนี่
เดือน 9 เราว่าสิดำหมดเดือน 9 ดับพุ้น เดือน 9 เพ็งพุ้น ปะ ปะนี่
โอ้ มันลวกหัวเข่ากู
เดี๋ยวขึ้นไปให้ป้าคูณกับตา
สวัสดีพี่น้อง
โชเฟอร์ขับรถ ฮอดใช่ปะ
โอ้ย เผา เออ ยังบ่อยากไปพี่น้องเอ้ย อีเผา หน้าหิน
ไปไสเนาะพ่อเสี่ยวนี่ ไปไส ดูนเด้อ คนบ่ปากเขาบอกตลกได้
เราอยู่เรือนอยู่บ่ ได้พูดนะ
เออ
คือกูใส่เกียร์ 2 เดี๋ยวนี้แค่กูใส่เกียร์ 4 ก็ได้
เออ เพราะว่าเพิ่นระบุมาสองถุง ลูกชายกินอยู่ห้านเด้ ถุงหนึ่ง อันก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวคือจังหลงเต็งเหลงนี่
โอ้ย อ้าว หลวงลุงเพิ่นซื้อให้ ซื้อธรรมดาน่ะเพิ่นให้สองถุง แต่ว่าบ่าวลงมันกินอยู่ห้านแล้ว
ผมขอบใจเด้อ หลวงลุงเอ้ย
เออ
ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข ไปกินก๋วยเตี๋ยว มาแต่ห้านผมบอก
เออ มาแต่ห้าน อายุขึ้นมาดูโทก๋วยเตี๋ยวนะ อันเพิ่นระบุมาให้สองถุง แต่ว่าบ่าวลงเพิ่นลงไปหาเลย เพิ่นกินอยู่ห้านซะ ลูกชายเจ้านั่น เออ ก็เลยเอาขึ้นมาให้แต่เจ้า เจ้ากินอยู่เทิงเฮือน เออ สิเอาไปให้พ่อใหญ่ต่อ พ่อใหญ่อยู่เฮือนอยู่บ่
คือเห็นใส่สูทงามไปเลยได้
มาแล้ว
ไปไส
เออ คันมาก็สิอยู่เฮือน
เออ ไปซะ หาสิไปก่อนจ้ะ เออ
ไป
ไป ไปเฮือนตาต่อ
นั่นเดโหลดเรา
โอ้เพิ่นจักหยังอะนะ เพิ่นเฮ็ดกระตากระบุงเพิ่นบ่
ยังพ่อใหญ่
ไปหิวขึ้นไปในเจ๊จัน
เด็กๆอยู่วะนี่
โห พายพอได้ออกหลุดไพ่ผ้านะ
พ่อแม่เขา
โอ้ แต่บ่แม่นเงินแม่ซื้อ
เงินแม่ยา
เงินแม่ย่า
แม่ของพ่อหน้า
แล้ว เออ เราบ่มีลูกแล้วล่ะแพงเด็กน้อยเราเลยซื้อให้ ได้ยินแต่ยาย เงิงเว้าว่าซั่นส่วนแม่น่ะบ่มีเงินจักกีบว่าซั่น
ลุยเอ้ย รับติลูก ลุย
มากินก๋วยเตี๋ยวนี่
มากินเพอไปลูกมันสิอืดมาเด้อกินเพอมา
ลูกเอ้ย ลูกมาสบายดีป่ะลุงกินเพอนี่ลูก อ่ะสบายดีป่ะลุงดู
มาเด้อเอาถ้วยมาเทไปลูกมันสิอืด
เอาตัวไปลูก
ลูกแม่ลูกลูกแม่ เอา ก๋วยเตี๋ยวมาเฮ้อ
สบายดีพี่น้อง
พ่อใหญ่ซันยัง
ไปกระยอง
อ๋อ
กะยองเออ
สิซันกระตา
คนบ่มีเวียกก็เฮ็ดไป
ถ้าสิไปเล่นสาวก็สิโพดเนาะพ่อใหญ่ ว่าหยอกกันอีกแล้ว
<laughs>
พอได้หัวพี่น้องเอ้ย
อยู่ไปนี่แหละ มาแต่
เฮ้ยมื้อเช้านี่แต่งตัวหล่อพี่น้องเอ้ย
โอ้เมื่อวานนี่เจ็ดประจันบานผู้ตัวเพิ่นใส่
แต่งตัวหล่อแล้วพี่น้องเอ้ย สาวเห็นได้ก็ฮือ
อ่า
แล้ว
มีไผอยู่ในใจเหรอบ่
บ่มี
บ่มี
ผู้ใด
บ่หยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยพอได้หัว
โอ้ย ก็แม่นแหละเนาะ
แต่งไปนี่แหละเขาบ่แต่งแบบ
ลุย
ตายไปแล้วเขาก็
ไปยังคือนอนเว้น
ทิ่มซื่อ
สิบ่ล่มซะบ่เฮ้ยคือหย่างทรงนั่น
เมื่อย
เอาสบายดีป้าลุงแม่
ไปยังคือเมื่อยแท้
หำ
ไม่ดีปะลุง
พูด
จำได้ที่จะไปอุ้ม
อืม เมื่อย
โอ้โห
ปรุงสำคัญไปบ่
อืมอันเออเบิร์นได้ปรุงให้ได้
อ๋อ
เฮาบ่ได้ปรุง
เอาออกลูกแกะออกสิเอาทงได้ก็เอา
เออสามเออเอาละลูกสามถ้วยคนละถ้วยกับพ่อใหญ่กับ
เอาตรง ตัวใหญ่ถุงนึง
อืม
นี่แหละไปน้ำบะน้ำมือนี่แหละลูกเอ้ยเฮ็ดไปนี่แหละ
เดี๋ยวมาหอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังกินขอบคุณลุงลุงหลายๆเด้อที่ ให้ครอบครัวพ่อใหญ่ได้กินน้ำเนาะให้เด็กๆได้กิน
ขอบใจเอ้ยไปนี่นี่ละเฮ็ดนี่ละ ไป
กินก๋วยเตี๋ยวก่อนใหญ่มันสิขึ้นอืด
โอ้ยทันอยากเลย
ให้ท่านอยากบ่ เพื่ออยากให้ยายทำไมสินจำนิ้วมืออยู่
เช่นระยะนี้ทำทันอยาก
พี่มาพี่ร้อย
เอาเปิดนะคะหากะมาแต่เอื้อนบุญคือกัน
เออแม่นอะไรเนาะยังอิ่มอยู่
เอากลับมา
นั่งกินอยู่หั่นแหละลูกเออ
สวัสดีปลาลุงและ
สบายดีป่าลุง
เอาแกะกินลูกแกะกิน หวานคือจ่อยทวาน
โอ้คนหยอดเรียก
โอ้ย
ลกกะลกนี่
คือว่าแห่งกระจ่อยบ่
อืม
ลกกะลกหมู
ก็มันยืดห่างแน่ ยืดห่างแน่
ไปเลือกเอาเองบ่รถน่ะ
เลือกเอาเอง
มักสีชมพูพะนะ
จักพันฮะลูก
หกพันห้า
6,500เออลงราคาแน่เนาะแต่กี้7,000กว่า
6,000 7,000นี่
มันมีหลายแบบไหม
บ่ มันมีออกแบบใหม่เด้
ตะกี้ 7,000 บัดผู้ใหญ่
คันละ 9,000คันละหมื่นกว่าคันละ9,000คือฟีโน่นะ มันใหญ่สำรวจจากฟีโน่นี่
คันยังไง ดีบ่
เออ พอใจไปถามว่าได้ยินว่า เขาจะเอิ้นนำแต่ว่า11,000บ่ต่อเลือก11,000บ่ต่อเลือก9,000กว่า
อ๋ออยากขี่ดิ
คือใหญ่สำรวจฟีโน่รถเฮาโอ้กูอยากได้เด้อีพ่อเด้ซื้อให้กูเนี่ยใจโอ้ย
รถสิบ่ฮักซะบ่โอ้ พ่อใหญ่ฟาร์ม
ซื้อให้กูเนี่ยใจเพิ่นว่าหมายบ่ใจว่าโอ้ยขนาดมีเงินแล้วสิถาจะบอกหยังบ่ฉัน ซื้อมาขี่มึงดูหัดชูเพิ่นว่าโอ้ย
พ่อใหญ่ฟาร์ม
ไปลองขี่รถเข้ามือนะเฮากั้นใจอยู่แอบๆรถของอีวานนี่
เดี๋ยวมันหัก
เออแอะเสียงรถค่ะนะโอ้ยพอลงลงลงพอขี่รถอีก้อย
โอ้ย พี่ลูก ใส่ถุงยางพี่ลูก
ใช้ทงผู้ลูก
มันเหี่ยเด้อหาไอ้ลุย
6,500เออ
ตะกี้7,000เขาเจ้าลดให้
เออ7,000ก็จะลดหายพอได้ขี่ไปโรงเรียนเนาะ พอ แพงเอาเด้อลูกเด้ออย่าขี่ประถบประท่าเด้อม
พอได้ขี่
ั นตายได้ลูกไอ้หยังก็ดิสิแพงสิถือตายได้
ตายยังสอบ
บ่ให้ถึกน้ำ
สอบมาแล้วได้
เขาไปถึงน้ำบ่
บ่ให้ถึกหม้อไฟฟ้ามันบ่ให้ถึกน้ำ
ก็ขี่ระมัดระวังเอาให้แพงเอาคันถือน้ำหาตายได้ค่ะบ่มีตายสิไปแปลงไปซื้อใหม่มันเพิ่นบ่ได้ได้ค่ะ
ว้ายตายแล้วก็แล้วแล้ว
คันตายหาก็แล้วแล้วให้แพงเอา ฝนตกก็ให้เบิ่งมันยันพันสาดเขากระจุงเขาไว้ในเด้อ ดูแลเอาหั่นแหละซ้ำเฮียนจบ พอได้ขี่
โอ้มันก็ว่าเนี่ยเพิ่นเลยบ่อยากให้ออก
อย่าขี่ดุหลายมันสิตายก่อนได้เขาโรงเรียน
ย่อไปหาติบเขาอยู่เนาะบ่ย่อติบเขามาหาแล้วย่อไปหาติบเขา
เดี๋ยวกับเขา
โอ้ย
ของกินเพิ่น
ขึ้นกับหุงข้าวเจ้า
กินกับหยังบัดนี้
กินกับน้ำปลา
เออ
อืม
เฮ็ดได้เถอะวะ
ถ้าเดี๋ยวเขากินง่ายเด็กน้อยมื้อนี้
กินง่าย
เออเขาก็บ่ได้ตีแนวอยู่แนวกิน
กินง่ายอยู่แหละเขาย่อมาประเทศเวียดเนาะ เพราะเขาบ่กินเขาเขาก็บ่กิน
อืม
เขาขึ้นเพลงเขาก็ขึ้นเพลงคือกัน
อืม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 
ตอนเช้าโอ้ยเขาสิปั่นเขายังเฮิงเขาสิปั่น
โอ้ นั่นแหละจะมาพากันหยอด
อืม
อืม
ยังเล่มเขาบ่เขาบ่ได้สิกิน <laughs> เออ
เล่มอยู่นั่นแหละ
เขาว่ากินแม่ชูคือปั่นกินเขาบ่เจ้าบ่ขึ้น
เออเฮ็ดเวียกนำพ่อใหญ่เนาะดีแล้วจะมีร้านเฮ็ดเวียกนำนะ
เออ
อืม
เป็นอะไร ก็ค่อยชั่ว แต่เขานี่แหละเป็นหมู่
หมูได้
เอ้ยเป็น
กินกับข้าว
เขา เอานะ
ปะเจ๊เฮากะ ปะลงเมื่อ
ขอบมุกขอบใจเอ้ย
อืม แซ่บอยู่บ่หวาน บ่กินกับข้าวอีกบ่
เออว่าได้ตอบ
<laughs> บัดนี้ก็ยังเหลือเนาะยังเหลือของอันของยาย Ngơng เองแล้วก็ กับของอันป้าดำเนาะป้าดำเพิ่นยังไปเลี้ยงงัวเพิ่นบอกว่าเอาไว้ตอนเที่ยงเด้อเพิ่นว่า เอาเว้นตอนเที่ยงเพิ่นว่าตอนเที่ยงเดี๋ยวอันสิมากินเองเพิ่นว่า ส่วนห้องป้าดำน่ะ ป้าโถสโลนุ่มสันเหียน่ะเจ้ ของแซ่บแห่งบ้านห้วยโมงได้นี่นะ มันคือจางกันนี่วะ อ๋อโถ
ฮ้อนฮ้อนดา
เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย
เสียงโหลดฮ้อน